ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะคะ ออกมานอกสถานที่กัน เดี๋ยววันนี้เรามาแกะแบบเร็วๆกันเลยนะคะ กับชุดนี้เนี่ยได้มาพักหนึ่งแล้วนะ แต่ยังไม่มีเวลาที่จะนั่งแกะกันเลยนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ วันนี้อาจจะแอบแกะยากนิดนึงในวันนี้ไม่ได้เอา ตัวของ ตัวคัตเตอร์ตัวอะไร มาตัวช่วยมาเลยนะคะ วันนี้ออกมาข้างนอกเนาะ แล้วก็ แอบพกน้องมาด้วยนะคะ ชุดนี้อยากจะเห็นหน้าค่าตาน้องนานแล้วนะคะ ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาสักทีเลยนะคะ ไหนมาดูกันสิ วันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดนะ เสียงมันอาจจะแบบ มีเสียงแทรกมีเสียงอุ้ยมีเสียงเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวขอพอสกันนิดนึงดีกว่าหาที่แกะก่อนนะ ในที่สุดเราก็สามารถหาได้แล้วนะคะสำหรับ ตัวช่วยนะคะ งัดแงะกันซะแบบเย็นเลยนะคะ อันนี้นะคะ สำหรับชุดนี้ก็คือ Animal Guides Tarot นั่นเองนะคะ ชุดนี้เนี่ย Radleigh Valentine นะคะ ออกชุดใหม่มาอีกแล้ว แล้วก็เห็นทยอยมาอีกด้วยนะ เราตามไม่ทันแล้วนะคะสำหรับของ Radleigh นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบแนวงานชิ้นงานของ Radleigh เนี่ย เราจะรู้กันเลยเนาะว่าเขาออกไปในแนวของspiritual หรือว่าในแนว angel spirit หรือว่า animal spirit นะสำหรับชุดนี้ก็คือเป็น animal guide เป็นแนว เรียกว่า spirit ของทางบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายแหล่เลยนะคะ อันนี้ ก็ชุดนี้เนี่ยไหนดูซิ มีความ powerful ของตัว บรรดาสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีข้อความด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองคุยกันแบบไวๆนิดนึงแล้วกันนะคะ ชุดนี้จะเป็น 78 ใบนะคะ Tarot แล้วก็อิงไปกับความเป็นน้องสัตว์ทั้งหลายแหล่เลยนะคะ เอามาบนหน้าไพ่แล้วก็มีข้อความอยู่ด้านล่าง อาจจะทำให้คนที่ ไม่ถนัดในเรื่องของการอ่านไพ่ทาโร่เนี่ยนะ ก็อาจจะแบบใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าก็แอบมี barrier หรือว่ามีความจำกัดในเรื่องของตัวภาษานิดนึง เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย อ่ะ บางคนอาจจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเขียน คำแปลไว้ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ก็ตามแต่สะดวกเลยละกันนะคะ อันนี้ตัวกล่องเป็นแบบนี้นะคะ มีความเป็น แบบว่า ดั้งเดิมดั้งเดิมนิดนึงนะคะ ก็เปิดกล่องแบบนี้นะตามปกติเลย แล้วก็นี่ค่ะ ตัวไพ่ก็แบบ ที่เขาเคยออกมาเลยนะคะสำหรับอันนี้ Hay House ใช่ไหมเอ่ย ดูกันสักนิดนึง นี่นะคะสำหรับตัวคู่มือแบบนี้ใครคุ้นเคยกับงานของ Radleigh Valentine คุ้นกันแน่ๆเลยนะคะกับตัวคู่มือหรือว่าตัวไพ่เองก็ตามนะคะแพทเทิร์นคือคงเดิมเลยเพียงแต่ว่าหน้าไพ่เนี่ยชุดนี้ก็คือ <laughs> ทำไมโยนเลยจ๊ะแต่ชุดนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ทำไมเราคุ้นกับชุดนี้แล้วเหมือนว่าเรามีแล้วเลยอะ หรือเขาเปลี่ยนหน้าปก น่าจะใช่หรือเปล่า หรือเป็นชุดที่แบบตัดสินใจว่าจะไม่เอาไม่รับกลับมานะคะอ่ะแต่ว่าก็มีที่ล็อกไพ่มาให้แบบนี้นั่นเอง นี่ แบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของตัวสีนะที่เขาแบ่งแยกสีออกมา แบบนี้ นะคะ นี่แบบนี้เลย งดงามมากๆกับตัวคู่มือแบบนี้นะคะเล่มหนาตึกแบบนี้เลย แล้วก็ไปดู แหมจริงๆกะว่าจะเอาสั้นๆแค่นี้นะ แต่ว่าเดี๋ยว คนที่อยากจะดูหน้าไพ่เต็มๆก็อาจจะแบบว่าหงุดหงิดเล็กน้อยนะคะด้านหลังเป็นภาพของนกฮูกเนาะ นกฮูกหมายถึง wisdom ใช่ไหมพูดถึงเรื่องของเรื่องราวของภูมิปัญญานะคะเขาก็นำ message หรือว่านำข้อความส่งสารมาแบบนี้นะคะมีผีเสื้อด้วยในเรื่องราวของการตื่นรู้อย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือว่าการเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่าน นะคะ transformation นี่ แล้วก็ตัวการ์ดเป็นแบบนี้นะคะเป็นกระดาษเลย มีความด้านดำด้าน ไม่ <laughs> ใช่มีความด้านนะคะ แล้วก็มาดูหน้าไพ่กันบ้างนะคะเราจะไปแบบเงียบๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนคนอื่นเขา ชุดแรกคือสีม่วง เห็นไหมด้านล่างก็จะมีข้อความนะคะมีชื่อของสัตว์ชนิดนั้นๆแล้วก็มีข้อความที่บอก แบบนี้เลยนะคะ แล้วพอมันมีเสียงเพลงแทรก คลิปเราจะมีปัญหาหรือเปล่า <laughs> โอเค วันนี้จะทุลักทุเลนิดหนึ่ง อันนี้เป็น Ace of Fire เป็นตัวธาตุ ไฟเนอะมันก็จะขอบกรอบเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ ใครอยากดูในส่วนของตัวความหมายของไพ่เดี๋ยวเราจะทำให้อีกทีนึงนะในส่วนของตัวคลิป แล้วก็ในส่วนของคลิปที่เป็น เรื่องที่คล้ายๆกันนิดนึงละกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะนี่ water ค่ะสีออกสีโทนฟ้าๆอย่างนี้นะคะก็ จะเห็นได้นี่ตามนี้เลย นะคะ <laughs> พยายามจะไม่ให้ได้ยินเสียงเพลง รอบนี้เป็นการทำคลิปที่ จะต้องไวมากทำเวลาสุดๆ ไอแอร์นะคะธาตุลมเนาะลมอ่ะ เมื่อกี้สีฟ้าใช่ไหม อันนี้น่าจริงๆน่าจะเป็นธาตุน้ำมากกว่าเนาะ เป็นสีน้ำเงินนะแต่นี่เขาให้เป็นธาตุลม และ ธาตุดินค่ะแน่นอน Earth นะคะเขาใช้เป็น Earth นะคะ แมวเหมียวน่ารักเชียวนะคะใครทาสแมว หน้าตาน่ารักไหมมองหน้าด้วย จริงๆแอบอยากได้ไอชุดล่าสุดของเขานะเขาออกมาอีกแล้วนะใช่ไหม มีใครตามชุดล่าสุดของเขาหรือเปล่านะคะ มีมาอีกแล้ว ตามกันไม่หมดไม่ไหว ขอพักสักเล็กน้อยในส่วนของตัวไพ่นะคะอ่ะการ์ดเป็นแบบนี้นะแล้วก็มีความ ไม่ได้มีความเคลือบเงาแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของการสับไพ่ก็โอเคอยู่นะใช้ได้แล้วก็ วันนี้จะกรีดไพ่ได้ไหมเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะคะก็เอาไว้สั้นๆประมาณนี้เนอะแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาทำคลิปในส่วนการแปลให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ในส่วนของตัว pick a card มาลองเล่นกันลองใช้ไพ่ชุดนี้กันเพราะว่ามีความรู้สึกว่าแอบ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะทำให้อ่านง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ให้ความหมายอะไรได้เยอะขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าจากที่เคยเห็นของทางคุณราเล่เองเขาทำ pick a card แล้วก็แบบดูน่าสนใจมากๆเลยนะเดี๋ยวไงมาตามดูกันโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ